สวัสดีครับ เตะติดเทรนด์ขอนำเสนอ ดราม่าลูกยางเวียดนาม ตู้เย็นถอนตัวศึกชิงแชมป์โลกยังไม่จบง่ายๆครับล่าสุดกลายเป็นสงครามคีย์บอร์ดภายในประเท